เรื่องคิวเนี่ยก็ยอมรับจริงๆว่าคนต้องการใช้บริการเยอะ ซึ่งตอนนี้นี่ก็มีการทำเกี่ยวกับประชุมหลังบ้านทั้งหมดแล้วก็แก้ไขเรื่องระบบการนัดคิวใหม่ ซึ่งก็ พยายามจัดการอยู่นะครับอันนี้ไม่ได้นิ่งนอนใจเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ตอนนี้ก็ไปได้ดีครับไปได้ดีก็คือตอนนี้ส่วนใหญ่ก็ทำแต่คลินิกเป็นหลักใช่ก็แบบตอนนี้ก็อยู่ในช่วงขยายสาขาทำพวกมาตรฐานคลินิกแล้วก็ทำพวก training อะไรอย่างเงี้ยครับ
ทะลุเป้าหมายยังเพราะว่าตอนแรกบอกว่าเอ้ยปีเนี้ย
ทะลุแล้วก็ทะลุแล้วก็คือจำนวนสาขาก็ได้ตามเป้าอะไรอย่างเงี้ยครับยอดขายก็ได้ตามเป้าก็ถือว่าอยู่ในผลที่ happy โอเคฮะ
ตอนนี้มีกี่สาขา
ตอนนี้ทั้งประเทศมี กี่สาขา
ตอนนี้มี6ครับแล้วก็กำลังจะเปิดเดือนเมษายนนี้ที่สยามอีกหนึ่งสาขาเป็นสาขาที่7ส่วนปลายปีก็เดี๋ยวกำลังหาพื้นที่เพิ่มอะไรเงี้ยครับใครที่มีพื้นที่น่าสนใจก็
มาขายได้
ส่งมาได้ใช่
อันนี้ตั้งเป้าไว้จะทำแค่ในไทยหรือบอกจะขยายไป
กี่อันคะ
จริง
เอเชียหรือ
อุ้ยเอเชียเลยเหรอ
ประเทศเพื่อนบ้านไงประเทศเพื่อนบ้าน
เอาแค่ในกรุงเทพก่อนตอนนี้คือดูแลต่างจังหวัดอย่างเงี้ยดูแลไม่ไหวก็คือขออยู่แค่ในกรุงเทพก่อนอาจจะขยายปีหนึ่งประมาณ 3-5 สาขาประมาณนี้ครับถ้าไหวนะซึ่งก็ส่วนใหญ่ก็ไม่อยากให้มันแบบเกินกำลังตัวเองอะไรเงี้ยดูทีมงานอีกทีนึงด้วยอะไรเงี้ยครับ
ด้วยความที่เรามันรู้ก้าวกระโดดแล้วเราดูแลโอเคใช่ไหม
อย่างตอนนี้เรา
ถามว่าถ้าคุยกันแบบสัตย์จริงเลยอ่ะมันก็มีจุดที่บกพร่องอยู่บ้างแต่ว่าในส่วนที่มันโอกาสมันเข้ามาแล้วก็เหมือนคนไข้ลูกค้าเขาให้โอกาสเราอะเราก็อยากคว้าโอกาสนี้ไว้เพราะว่าตอนนี้คนเหมือนคนเห็นจุดยืนของเราแล้วก็เข้าใจ ใน positioning ของเราแล้วคนก็ เลือกที่จะเปิดใจใช้บริการที่แบรนด์เราอย่างเงี้ยครับนี่ก็เลยอยากคว้าโอกาสนี้ไว้ก่อนแล้วก็สุดท้าย จะเห็นว่าช่วงนี้ก็จะมีแต่ประชุม เรียกทีมงานมาคุยหรือว่าพัฒนาระบบอะไรเงี้ยครับทุกอย่างมันเป็นขั้นตอนเพื่อที่จะทำอัปเกรดตัวเอง ให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็แบบ ยังรับฟัง feedback จากทุกคนที่เข้ามาใช้บริการอยู่ซึ่งตอนนี้ก็จะมีช่องทางรับฟังซึ่งนี่ก็ต้องอ่านเองแล้วก็แบบเอามาปรับเป็นจุดๆเอ้ยจุดนี้น่าสนใจจุดนี้เขาพูดก็จริงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเอามาแก้เรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
เหมือนที่ดราม่า
ใช่อย่างก่อนนี้เรื่องคิวเนี่ยก็ยอมรับจริงๆว่า เขาเรียกว่าอะไรอะครับคือเนื่องจาก คนต้องการใช้บริการเยอะเกินกว่ากำลังที่เรามีแบบกำลังการให้บริการที่เรามี มันก็มองได้หลายมุมมุมหนึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่ให้คิวบริการบางคนก็จะไม่พอใจว่าทำไมถึงไม่ได้รับคิวบริการ
เลยบอกให้มาเอง
อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบาง คนได้คิวบริการแต่แบบอาจจะมี มีการ late หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เขาไม่พอใจซึ่งตรงเนี้ยเรารับทราบแล้วเราก็ไปปรับปรุงซึ่งตอนเนี้ยติ๊กก็มีการทำเกี่ยวกับประชุมหลังบ้านทั้งหมดแล้วก็แก้ไขเรื่องระบบการนัดคิวใหม่จริงๆระบบการนัดคิวนี่แหละแก้มาแล้ว3รอบซึ่งก็ปรับมาเรื่อยๆให้มันอยู่ตรงกลางเพราะว่ามันมีตั้งแต่ช่วงที่นัดแน่นเกินไปนัดเบาเกินไปมันก็ไม่เกิดความพอดีตอนนี้ก็คือ ค่อยๆเป็นระบบที่เริ่มพอดีมากขึ้นใช่ครับแล้วก็จะ launch ระบบนัดใหม่เนี่ยน่าจะประมาณมีนาคมนี้จะเป็นวิธีการนัดแบบใหม่ที่คิดว่า defect น่าจะน้อยลงแต่ใดๆก็แล้วแต่ถ้าเกิด defect กับใครหรืออุบัติเหตุเกิดขึ้นกับใครริทมีระบบพร้อมให้ feedback แปลว่าสาขานั้นส่งมาได้เลยคุณมาวันนี้เวลานี้เจอปัญหาแบบนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นกับคุณริทพร้อมที่จะ action ให้ ใช่เพราะว่าก็เป็นเหมือนแบบถึงจะเป็นผู้บริหารในแบรนด์ตัวเองแต่ว่า protection ตัวลูกค้าแทนเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าหน้างานลูกค้าอาจจะเจออะไรที่ประสบที่ไม่ดีแล้วเราไม่รู้ถ้าเรารู้เราก็จะจัดการให้อะไรเงี้ยครับ
จริงๆหนักๆคือปัญหาอะไรอะคะ
หนักๆสุดตอนนี้ใช่ไหมฮะ น่าจะเป็นเรื่องคิวนี่แหละ <laughs> เรื่องคิวเพราะว่าอย่างตอนเนี้ย คือสาขาลิมันเพิ่งขยายได้แค่6สาขาแต่ จำนวนคนที่ต้องการใช้บริการอ่ะ มันเยอะกว่านั้นมากๆใช่ซึ่งก็ พยายามจัดการอยู่นะครับอันนี้ไม่ได้นิ่งนอนใจเลยอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เรามองว่าหนึ่ง ในวิธีการแก้ปัญหาคือการเปิดสาขาเพิ่มเพื่อรองรับอันนี้คือแค่หนึ่งในนั้นแต่ใดๆคือการจัดการระบบภายในยังเป็นเรื่องที่เราเอามาเป็นตัวเมนอยู่ซึ่งระบบการจัดการที่รื้อใหม่ทั้งหมดเนี่ยกำลังจะเสร็จประมาณมีนานี้มันเหมือนจะแบบเหมือนจะใช้เวลานานเนาะแต่เราก็อยากปล่อยแล้วก็ให้ชัวร์เพราะว่ามันรื้อระบบใหม่ทั้งระบบเลยวิธีการนัดหมายวิธีการ confirm คิวหรืออะไรเงี้ยเปลี่ยนไปหมดเลยจริงๆนี่ก็เตรียมใจไว้อยู่แล้วจริงๆถ้าไม่นับปัญหาเนี้ยวันหน้ามันก็ต้องมีปัญหาอื่นแต่เพียงแค่เราต้องยอมรับว่าถ้าปัญหามันเกิดอ่ะเราก็ต้องมองอย่างเป็นกลางเราต้องไม่มองเข้าข้างตัวเราเองหรือมองเข้าข้างตัวลูกค้าเราต้องมองว่าตรงกลางสิ่งที่ถูกต้องมันควรเป็นยังไงและมันควรที่จะทำแบบไหนซึ่งเรามองใน point ของเขาพูดมันมีส่วนที่ถูกไหมถ้ามันถูกเราต้องมาแก้ไขแต่ถ้ามันไม่ถูกเราก็ต้อง ทำยังไงดีเพื่อที่จะ เขาเรียกนะตอบรับกับเขาซึ่งอย่างเคสเนี้ยที่เป็นประเด็นอย่างเงี้ยครับก็มีการคุยกับเขาติดต่อกับเขาแล้วก็แก้ไขปัญหาให้เขาใช่ครับแล้วก็บอกแนวทางการแก้ไขกับเขาลิก็ตอบ Twitter เองเลยเพราะว่าจริงๆลิเป็นคนไม่ค่อยตอบ Twitter อะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างเคสเนี้ยลิรู้สึกว่าต้องตอบเพราะว่ามันเป็นเหมือนคนเห็นประเด็นนี้เยอะแล้วมันอาจจะทำให้เกิดความไม่เชื่อมั่นเชื่อใจแต่สุดท้ายแล้วอยากจะบอกว่าอยากให้เชื่อใจเพราะว่าเราก็พร้อมที่จะปรับปรุงพัฒนา ปัญหามันเกิดได้อยู่แล้วแหละซึ่งขึ้นอยู่กับว่าทุกคนดูจะตัดสินว่าเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ของเขาไหมถ้าเป็นปัญหาใหญ่จนมันรับไม่ได้จนที่อุ๊ยไม่มั่นใจแล้วที่จะใช้บริการแบรนด์นี้ต่ออันนี้เราก็ต้องยอมรับการตัดสินใจแต่ถ้าเกิดใครที่เชื่อใจแล้วก็เชื่อในวิธีการบริหารของลิศว่าลิศพร้อมที่จะ action กับมันนะก็ขอให้เปิดใจกลับมาที่เราเนี่ยครับ เนี่ย